ประสบการณ์จากการเป็นนักดนตรีกลางคืนสามารถนำมาประยุกต์ในการพัฒนางานประจำของเราได้เป็นอย่างดีครับ สวัสดีครับ ผมป๋อง Wai Chara นะครับ วันนี้ผมมีประสบการณ์ดีๆ ทั้งจากการทำงานประจำและก็อาชีพเสริม ก็คือการเป็นนักดนตรีกลางคืนนะครับ ซึ่งอาชีพเสริมของผมสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับงานประจำจนประสบความสำเร็จในการตั้งทำงานตลอดทั้งสิ้น สามสิบแปด ปีนะครับ จนเกษียณอายุครับ เผื่อว่าประสบการณ์ดีๆนี้จะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ซึ่งจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ครับก่อนอื่นก่อนที่จะรับชมก็ ขอเชิญทุกท่านกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง Wai Chara นี้นะครับ สาระหลักใหญ่ๆของช่องนี้นะครับ ก็จะเน้นไปในเรื่องของประสบการณ์ในการทำงาน ในการประกอบอาชีพหรือประวัติศาสตร์ทางด้านดนตรี สารคดีที่น่าสนใจ ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจดนตรีนะครับ ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ ซี อี โอ ไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงนะครับ ไม่ใช่ผู้ที่จะมาบอกให้ใครรวย ใครประสบความสำเร็จในด้านอื่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมมีประสบการณ์ในการทำงานในการประกอบอาชีพอื่นๆนะครับ ที่ส่งเสริมให้กับงานประจำของผมเนี่ยซึ่งซึ่งก็คิดว่าหลายๆท่าน ก็คงอยู่ในสภาวะที่ไม่ไม่ต่างจากผมมากนะครับ โดยเฉพาะน้องๆที่ยังเป็นนักดนตรีอยู่หรือมีประกอบอาชีพเสริมไปด้วยนะครับ จากการทำงานประจำครับ จากการทำงานเป็นนักดนตรีกลางคืนนะครับ ซึ่งทำควบคู่ไปกับงานประจำคือพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผมจะสรุปเป็น ห้า ข้อหลักๆ ที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จในการทำงานประจำได้ ดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง การเป็นนักดนตรี สอนให้เรารู้จักคิดและทำงานอย่างเป็นระบบ ตัวอย่างเช่นในแต่ละคืนที่เราเล่นดนตรีนะครับ เราก็ต้องมีการวางแผน มีการคิดกันว่า แต่ละคืนเราจะเล่นเพลงอะไรบ้างนะครับ ซึ่งแขกที่เข้ามาเที่ยวแต่ละกลุ่มแต่ละช่วงเวลาก็จะต่างกันนะครับ บางที กลุ่มหนึ่งชอบเพลงอีกแนวหนึ่งนะครับ กลุ่มหนึ่งก็ชอบเพลงอีกแนวหนึ่ง เราเองนะครับ ทั้งวงนี่ก็ต้องคุยกันว่า เราจะวางแผนในการเล่นเพลงอะไรบ้างนะครับ ในแต่ละสเต็ปนะครับ ก็จะเริ่มจากเพลงที่ ช้าๆก่อนนะ เริ่มสร้างอารมณ์นะครับ ไปจนถึงจุดพีคในแต่ละช่วงนะครับ อันนี้ก็เป็นการคิดและทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบครับ โดยเฉพาะตัวผมเองนะครับ ที่รับหน้าที่ทั้งการเป็นนักร้องนำ เป็นโฆษกประจำวงนะครับ เป็น ผู้ที่คิดเพลงปล่อยเพลง แล้วก็แจ้งเพื่อนๆอีก สาม สี่ ห้า คนเนี่ยฮะว่าต่อไปเราจะเล่นเพลงอะไรนะ นอกจากซึ่งนอกเหนือจากสคริปต์ที่เราได้วางไว้นะครับ อาจจะมีการเพิ่มเข้ามาโดยที่ไม่ได้บอกกล่าว อย่างเช่นแขกขอมาณเวลานั้นนะครับ ก็จะต้องสื่อสารให้เพื่อน สามารถเข้าใจได้ และก็เล่นเพลงต่อไปได้โดยที่ไม่ได้มีเหตุขัดข้องใดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ฝึกให้เราคิดวางแผนในแต่ละคืนนะครับ ซึ่งก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับงานประจำในการ คิดและก็ทำงานอย่างเป็นระบบนะครับ ข้อที่สอง การเป็นนักดนตรีกลางคืน ฝึกให้เราเป็นนักป้องกันปัญหาและนักแก้ปัญหาครับ ยกตัวอย่างเช่นในแต่ละคืนที่ผมจะไปเล่นดนตรีนะครับ ซึ่งเล่นกีตาร์เนี่ยก็ต้องมีการป้องกันปัญหาอย่างเช่น สายกีตาร์สำรองแต่ละคืนมีไหม รวมทั้งสายแจ็คนะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ไหม หรือมีสำรองไหม เนื่องจากเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรนะครับ บางที แจ็คที่คิดว่าดีแล้วนะครับ วันนั้นเกิดหลุดหรือขาดขึ้นมาเฉยๆไม่ดังนะครับ เราก็จะต้องมีสายแจ็คที่สำรองได้ทันท่วงที รวมทั้งเล่นๆไปสายกีตาร์ขาดนะครับ เราก็จะสามารถ เอานำมาเปลี่ยนได้โดยที่ไม่ได้เสียเวลามากมายนะครับ ซึ่งในแต่ละคืนถ้าหากเกิดปัญหานี้จริงๆนะครับ อย่างเช่นสายแจ็คมีปัญหาเนี่ย ผมกลับบ้านไปหกทุ่มตีหนึ่งเนี่ย ก็จะต้องแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ คือที่บ้านก็จะมีอุปกรณ์พวก เครื่องบัดกรีหัวแรงตะกั่วอะไรมีพร้อมนะครับ วันนั้นถ้าไม่ดึกเกินไปก็จะทำให้เสร็จภายในวันนั้น เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาในวันต่อไป เนื่องจากเราอาจจะลืมได้นะครับ หรือ ดึกจริงๆก็ตื่นเช้าขึ้นมา มีเวลาว่างก็ต้องรีบทำนะครับ ก่อนที่จะไปทำงานในคืนต่อไปเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหานะครับ จากการที่เราปฏิบัติกิจวัตรเหล่านี้ให้เป็นประจำนะครับ เราก็จะเกิดความเคยชิน อย่างเช่น ในกลางวันผมไปทำงานประจำเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่ง ทำงานด้านงานประชาสัมพันธ์นะครับ ในบางกิจกรรมก็จะต้องมีการ ใช้เครื่องเสียงหรือประกอบอุปกรณ์สื่อโสตต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้สามารถใช้งานได้ เราก็จะรู้แล้วก็จะเคยชินนะครับว่าสายแจ็คหรือสายอุปกรณ์ต่างๆมันมีอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไหม เราก็จะต้องเตรียม อุปกรณ์ที่จะซ่อมแซมบำรุงไปให้พร้อมนะครับ หัวรุงหัวแรงตะตะกัวบัดกรีครีมไขควงอะไรต้องมีพร้อมนะครับ สามารถที่จะแก้ปัญหาในงานนั้นๆ ซึ่งมันบางบางงานไม่ได้อยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ก็จะออกไปข้างนอก อย่างเช่นกิจกรรมส่งเสริมความรู้ต่างๆ กับหน่วยงานต่างๆ ชุมชนต่างๆ อันนี้เราต้องพร้อมนะครับ ซึ่งเราต้องฝึกให้เป็นนิสัยครับ ข้อที่สาม อาชีพนักดนตรีฝึกให้เราเป็นนักพูดและนักประชาสัมพันธ์ครับ จากการที่เราเป็นโฆษกประจำวงทำงานกลางคืนนะครับ เราก็จะมีโอกาสได้ทักทาย แขกที่มาเที่ยวในแต่ละคืนนะครับ มีการ พูดคุยหยอกล้อหรือพูดคุยทักทายให้เกียรติหรือชมเชยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเราก็จะทำอยู่เป็นประจำจนจนเกิดความเคยชินนะครับ จากที่กลางวันนะครับ เรามาทำงานประจำบางทีเราก็ต้องมีโอกาสได้พูดคุยกับชุมชนหรือเป็นพิธีกรอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นการฝึกไปในตัวนะครับว่า เราจะพูดอย่างไรให้หนึ่งฟังรู้เรื่องนะครับสองพูด เข้าใจไหมนะครับสามการใช้ สระพยัญชนะอักขระรอเรือลอลิงอะไรให้ถูกต้องเนี่ยเราต้องมีการฝึกฝนอยู่เป็นประจำจนผมได้รับมอบหมายให้เป็น พิธีกรของหน่วยงานนะครับจนทำงานมาเรื่อยๆจนเกือบเกษียณแล้วฮะจนจน จนแก่จนมีน้องๆมาช่วยถึงได้เลิกทำครับนอกจากการเป็นพิธีกรแล้วนะครับ ก็ยังฝึกให้เรา เป็นนักประชาสัมพันธ์นั่นก็คือการสื่อสารข่าวสารอะไรต่างๆนะครับ ในการที่จะแจ้งให้ผู้ที่รับฟังนะครับทราบและเข้าใจว่าจะเกิด อะไรขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะฮะก็อันนี้เป็นหลักเบื้องต้นในการที่เป็นนักประชาสัมพันธ์ซึ่งเราก็อาศัยประสบการณ์จากการ ค่อยๆฝึกพูดนี่แหละมี คอร์สอบรมของหน่วยงานแล้วก็มี การไปดูงานไปฝึกงานแล้วก็เรียนรู้จากผู้รู้นะครับมืออาชีพที่เป็นพิธีกรนะซึ่งเราก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆนะครับมันก็สามารถพัฒนาการทำงานของเราไปจนเป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชานะครับให้เราเติบโตตามสายงานได้ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับข้อที่สี่ครับการเล่นดนตรีฝึกให้เราทำงานกันเป็นทีมครับ การเล่นดนตรีเป็นวงนะครับ ต้องใช้ศาสตร์และศิลปะในการทำงานเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะการทำงานเป็นทีมนะครับ ก็อย่างเช่นวงหนึ่งนะอย่างน้อยก็สี่หรือห้าคนนะครับการที่จะ รวมเอาความคิดของแต่ละคนทั้งสี่หรือห้าคนเนี่ยมามาเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อที่จะให้เกิดผลงานเพลงออกมา ในแนวเดียวกันนะครับอารมณ์เดียวกันสื่อออกไปหาผู้ฟังให้เกิดความสุขความไพเราะ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับอันนี้เราต้องมีการพูดคุยแล้วก็ สร้างอารมณ์ร่วมกันมีการซักซ้อมจนเป็นที่เป็นที่เข้าใจนะครับ การทำงานเป็นทีมสำคัญมากๆจริงๆครับซึ่งหลักใหญ่สำคัญของการทำงานเป็นทีมนะครับก็คือการสื่อสารกันนะครับสื่อสารกันยังไงให้รู้เรื่องและเข้าใจถูกต้องตรงกันอันนี้ผมจะโยงไปที่การทำงานประจำนะครับซึ่งก็ ต้องใช้หลักในการทำงานเป็นทีมเป็นอย่างมากนะครับอย่างเช่นไปออกหน่วยให้ความรู้ ในเรื่องต่างๆตามนโยบายขององค์กรนะครับรวมทั้งกิจกรรมสังคมสิ่งแวดล้อมหรือ ซี เอส อาร์ นะครับซึ่งก็ต้องไปทำงานเป็นทีมผม มีผู้ใต้บังคับบัญชาหรือมีบุคลากรจากหน่วยงานการไฟฟ้าต่างๆเข้ามาร่วมมาเกี่ยวข้องนะครับ เราจะต้องคุยกันมาพูดคุยกันว่าเออกิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เนี่ย เรามีความเข้าใจในสเต็ปของขั้นตอนการทำงานอย่างถูกต้องตรงกันไหมเพื่อให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุดอันนี้สำคัญครับโยงให้ที่สุดเลยก็คือการทำงานอย่างเป็นทีมนะครับและสุดท้ายข้อที่ห้านะครับการเป็นนักดนตรี ช่วยเสริมสร้างภาวะผู้นำให้กับเราครับ ในช่วงที่ทำงานดนตรีนะครับผมมีเวลาว่างค่อนข้างมากกว่าเพื่อนนะครับเนื่องจากเข้าทำงานทีหลังเพื่อนก็จะมีโอกาสได้ฟังเพลงมากศึกษาเพลงต่างๆที่ กำลังโด่งดังในขณะนั้นหรือเพลงอะไรที่เราจะนำมาเล่นนะครับก็ฟังให้เยอะแกะมาให้เยอะนะครับฟังรายละเอียดต่างๆก็มา เป็นส่วนผลักดันในการกำหนดการวางแผนในการแกะเพลงหรือในการซ้อมของวงนะครับ ว่าเราจะซ้อมกันวันไหนบ้างอะไรอย่างไรเพื่อให้แต่ละเพลงที่จะนำมาเล่นเนี่ยมีความสมบูรณ์ที่สุดนะครับ นั่นก็คือการวางแผน ในการทำงานเป็นหลักนะครับ และก็ รายละเอียดนะครับในการคิดเพลงในการที่จะเพิ่มเติมให้กับ เพื่อนๆแต่ละคนนะครับ ซึ่งเขาอาจจะมีเวลาในฟังในการฟังเพลงน้อยนะครับ รวมทั้งผมได้มีส่วน ในการ พิจารณาในการวางแนวทางของวงที่เราเล่นอยู่นะฮะอย่างเช่นการเลือกสไตล์เพลงนะครับว่าเราจะกำหนด position หรือตำแหน่งของเรานี้ตรงไหน เราจะ เอาแขก ในกลุ่มไหนนะครับ หรือจะวาไรตี้อะไรก็อันนี้ก็คุยกันมีมีการทำงานร่วมกันนะครับ รวมทั้งการกำหนดการกำหนดเรื่องของการแต่งกายนะครับ การ ทำงานอย่างตรงต่อเวลานะครับ อย่างการไปรับงานข้างนอกเป็นงานจ็อบพิเศษเนี่ยเราก็ต้องมีการฝึกการพูด การรับงานการเจรจาต่อรองนะครับงานนี้เราจะรับเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ แบ่งกันแล้วได้เท่าไหร่อันนี้ต้องต้องชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นการฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ในการที่เราไปพูดคุยเจรจากับผู้ที่จะจะว่าจ้างเรานะครับ ซึ่งในประเด็นที่นำมาพัฒนางานประจำในในเรื่องเหล่านี้ก็คือ เราต้องมีการ คิดตัดสินใจวางแผนนะครับให้กับผู้ปฏิบัตินะครับ หรือรวมทั้งการ ทำตัวเองให้เป็นตัวอย่างที่ที่ดีแก่ผู้ร่วมงาน ผู้ปฏิบัตินะครับ อย่างเช่นเรื่องของการตรงต่อเวลานะครับ เรื่องของ การที่อยู่ในระเบียบ อย่างเช่นการแต่งกายเครื่องแบบตามที่เขากำหนดในแต่ละวันในแต่ละสัปดาห์นะว่าวันนี้จะชุดอะไรหรืออะไร อันนี้เราต้องเป็นตัวอย่างให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาว่า การแต่งกายที่ถูกระเบียบนะครับ มันเป็นอย่างไรการใส่เครื่องแบบรวมทั้งรองเท้าไม่ใช่ คือบางคนก็ใส่เครื่องแบบสีกากีอย่างดีแต่ใส่รองเท้าผ้าใบ อันนี้มันมันก็เอาคงจะไม่เหมาะสม แล้วก็ต้อง ทำเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆเขาดูว่าเออคุณจะแต่งกายแบบนี้นะมันมันถึงจะเหมาะสม การ ไว้ผมหนวดเครานะครับ กลิ่นปากกลิ่นตัวบุหรี่อะไรต่างๆ มันมันเป็นรายละเอียดที่ที่เราฝึกมาจากการที่ที่เราทำงานกลางคืน แล้วก็มาผนวกเข้ากับงานประจำนะครับ อันนี้มัน ฝึกให้เราเป็นนิสัยนะครับซึ่ง ก็ การสร้างภาวะผู้นำนะครับ มันก็ ไม่ใช่ว่าสร้างเอาได้ได้ในวันเดียวก็ค่อยๆซึมค่อยๆพัฒนาไปบางทีเราเองก็ก็พลาดเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราเราก็บางทีเรารู้ตัวเองว่าเราทำผิดหรือทำไม่เหมาะสมแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับ จน ทำน้อยลงหรือไม่ทำเลยเพื่อเป็นตัวอย่างกับน้องๆเพื่อผู้ใต้บังคับบัญชาครับ ก็หวังว่าหลักใหญ่ๆทั้ง ห้า ข้อของประโยชน์จากการที่เราเป็นนักดนตรีกลางคืนนะครับ ที่จะนำมาพัฒนาต่อยอดในการทำงานประจำของเราให้ประสบความสำเร็จ จะเกิดประโยชน์กับหลายๆท่าน โดยเฉพาะน้องๆที่ยังทำงานอยู่นะครับทำงานประจำอยู่แต่มีอาชีพเสริมในการเล่นดนตรีกลางคืนไม่ผิดครับ เป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับ เนื่องจากรายได้ทางเดียวอาจปัจจุบันนี้อาจจะไม่เพียงพอนะครับ การที่มีอาชีพเสริมทำในสิ่งที่เรารักเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ แต่ อย่าให้เกิดความเสียหายกับงานประจำของเรานะครับ และก็สุดท้ายจริงๆ คืออย่า อย่าปล่อยโอกาสนั้นให้ผ่านไปเฉยๆนะครับนำเอาประสบการณ์ที่ผมเล่าเป็นหลักๆทั้ง ห้า ข้อเนี่ย มาพัฒนาต่อยอดการทำงานของเราให้เป็นที่ไว้วางใจของ เพื่อนร่วมงานของผู้บังคับบัญชานะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็จะได้รับการสนับสนุนหรือโปรโมทให้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอาชีพของเราอย่างอย่างดีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ